นี่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะทำการทดสอบเครื่องเจาะดินนะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆแกะกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้เติมน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าเขาติดเครื่องกันยังไงนะครับ ก่อนอื่น เครื่องยนต์ก็ต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ครับ น้ำมันเชื้อเพลิงผมก็ได้ทำการผสมไปแล้วนะครับ มาตราส่วน 25 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็เราก็มาผสมกันเลยนะครับ ผสมเสร็จแล้วเราก็มาทำการเติม พอดีเป็นพื้นกระเบื้อง ก็ทำการเปิดฝา นี่ครับ น้ำมันที่เราผสมไปแล้ว 25 ต่อ 1 เติมทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องใหม่เรายังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ นะครับ เปิดฝาเลย นี่ครับ เราทำการเติมน้ำมันลงไป แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ ป้องกันน้ำมันหก หลังจากนั้นมันจะมีสวิตช์ตัวนี้ครับ มี on กับ off นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับ แล้วก็ทำการ on สวิตช์แล้วสิ่งสำคัญในการจะสตาร์ทเครื่องยนต์ก็คือ ขณะนี้น้ำมันอยู่ในถัง มันยังไม่ได้ปั๊มมาอยู่ที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ เราก็ทำการปั๊ม ตัวนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมมันจะเป็นปุ่มกดเหมือนปุ่ม ปั๊มน้ำมันให้มันเข้ามานะครับ กด นี่ครับท่านผู้ชม เราจะเห็นว่ามันมีน้ำมัน จากถังตรงนี้เพื่อไหลเข้ามาในคาบูนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ปั๊มจนกว่าจะเต็มนะครับ น้ำมันก็จะไหล นะครับขณะนี้ก็ น้ำมันเข้ามาเลี้ยงในคาบูแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดโช้ค นี่ครับเปิดโช้คอันนี้ปิดโช้คเปิดโช้ค แล้วทำการสตาร์ท สวิตช์ อยู่ในตำแหน่ง on นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์ นี่ครับทำการเปิด สวิตช์ on โช้คตัวนี้นะครับ เปิดโช้ค แล้วทำการจับ ให้มันตึงๆมือนะครับ แล้วสตาร์ทกระตุกแรงๆทีเดียวติดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วตรงนี้คันเร่ง คันเร่งนะครับ ถ้าเราเลิกใช้งานเราก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ให้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมีกำลังใจ ในการทำคลิป ครั้งใหม่ๆต่อไปนะครับ โปรดติดตาม ช่างตุ๋ย DIY ครับ